ไอ้ทะเบียนถ้าไม่ลุกขึ้นมา
พี่หล่อคือเกงขา
ทะเบียนเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวเวลามันเลยทะเบียนเดี๋ยวเวลา
ลูกไป
คาราบอกจะหลับแล้ว
พระอาทิตย์ตกแล้ว
คิวผมยัง
แกะ
แยม
เปลี่ยน
แยมครับ
แยมเยิมอะไรเฮ้ย
แม่เราอ่ะชอบแอบมาดึกๆอ่ะเราอ่ะเราชอบแอบมาดึกๆเราอ่ะ
เขามาสายๆด้วยพี่หมอ
ผมไม่เคยซ้ำอ่ะ
กลางวันก็มาเจอพี่ประจำ
แป๊บ แป๊บแป๊บ
ไม่แป๊บอ่ะเราไม่แป๊บ
อ่ะวันวันก่อนเห็นจีเล็ก
เออพี่แยมครับพี่แยมเวลาจีพี่แจมเอาเข้าสภาหรือเปล่าหรือว่ายังไง
เออ
จะบอกว่าต้อง
ยังอยู่ในรถอยู่เลย
บอก
ว่าจะไปขายแกง
เขาเอาให้หนุ่มหรือเปล่าอุ๊บไปถามอย่างนี้
เซนเซพูดครับเซนเซเป็นคนพูด
ครับผมคนนี้ครับหัวขาวๆคนนี้
ทำไมต้องมาคาดคันฉันด้วยอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมมึงไม่ให้เกียรติสภาสูงมึงมึง
ปลดปลดเลยไหมครับปลดเลยไหม
ทุบ
ปลดเลย
ค่ะพี่แยมเอาเลยค่ะ
ปลดยศ
นี่แม่แม่แยมแม่แยมอ่าผิดตัว
เดี๋ยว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 
อันตราย
อาตี้อาตี้ไม่ทำอะไรอยู่ตรงนั้น
เอาแล้ว
แม่แยมแม่แยม
ลบลบลบ
แม่แยมไอตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัวใส่หูแมวนี่ตัวนี้
นี่หัวหัวชมพูหัวชมพู
ภัยสังคมไอตัวนี้
ตัวขาวนี้ครับตัวขาวนี้ตัวขาว
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ภัยสังคมนี่ชอบลวนลามผู้หญิงเออนั่นแหละแม่จัดการเลย
ยันอีกทีนึงเสียบเข้าไปโดนที่ปืนทีนี้
ไม่เอาเดี๋ยวแฟนเขาว่า
อะไรอะแฟนใครใครแฟนเขา
เอาคนละคนนี่หว่า
นี่ลบนี่ลบนี่ลบ
เอาที่โดนอีกแล้ว
อาร์ตี้อยู่ยังอีกยังไม่เดินออกมาอีก
แล้วแม่ล็อกเป้าที่อาตี้ด้วยกูละเข้าขำจริง
ๆพี่แยมแล้วเลือดตีนแล้วยูติงหนึ่ง
และสีเหมือนกัน
ใช้เลยใช้เลยในเก้าหกอ่ะเก้าหกอ่ะ
ๆแม่แม่
อาร์ตี้โดนเรียบร้อยอาร์ตี้โดน
เป็นไงเห็นไหมอาร์ตี้เห็นไหม เล่นไม่ได้แล้วนายกไม่อยู่
ได้ครับสองพัน
โดนเขาต้องโดน
ทะเบียนทะเบียนออกมา
คำถามอะไรวะเนี่ย
แต่หนูอยู่หรือเปล่า
หนูหนู
พี่แยมพี่แยมลงแล้วพี่แยม
อาร์ตี้อาร์ตี้
เพนเพนมีไหมอาร์ตี้มีเพนไหม
เดี๋ยว
เก้าหกเก้าหกครับเก้าหกใช้ได้
โอ้ยเรามีให้เล่นเยอะใช้ให้หมดพอ
ขอบคุณครับ
ตีเพิ่งตื่นโยกอีกแล้ว
เดี๋ยวต้องออกห่างพี่แยมก่อนพี่แยม
ไปนั่งอะไรตรงนั้นลูกเอ้ย
ดูทรงแก่เนาะ
ไม่รู้จะทำ
พี่หมอจริงๆป่ะหนูมองยังไงหันหลังมาคือพี่แก่มากเลยอ่ะ
อุ้ย เอาอาจจะจะไม่ว่าจะดีอะไรอย่างนั้นล่ะ
เฮียแล้วทำไมอีจะตื่นนอนกันวะเนี่ย
มันเบาไง
เบาได้เบาเอาเหรอ
กองอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
โอ้คืออะไรอ่ะ
เราเราลืมอะไรไปหรือเปล่าวะเทเซอร์เจ๊
ไม่ใช่คือข้าโดนอะไรอ่ะ
พี่เดโดนไม้เมลอนเนี่ย
เฮ้ยอยู่โทษ
มีแต่คนโดนไม้เป็นพี่เมลอนทั้งนั้นแหละ
อ๋อไอ้เหี้ยตัวตาย อย่าปล่อยให้สภาว่าง
นี่
นี่เรียบร้อย
อย่า
ปล่อยขิงขวามี
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยแทงยาวเหรอ
หลานแทงย่า
ไม่ได้ตั้งใจครับไม่ได้ตั้งใจครับ
เนี่ยตี้ตี้โดนแล้วตี้
เอาเรียบร้อย
เรียบร้อย
หนูว่าวันนี้ วันนี้พี่แอมเป็นอะไรแปลกๆแน่เลย
ไม่แปลกหรอก
พี่แยมเขาฝีมืออย่างนี้แล้วตั้งแต่แรกเลยนะ
ไม่ใช่
ตีพี่วิก
บอ
ไม่
ไม่ตายไปตีกันเองดิไม่ตายไปตีกันเอง
ได้
แทงหน้าแทงหลังครับ
เขาไม่ตายอ่ะเขาเปิดหมดก่อนอ่ะ
ไออุ้ม
โอ้โหไม่เปิดได้ไงอ่ะไปไปหน้าสอนอก็ปืนยิงมาละไปโรงพยาบาลก็โดนต่อย
ไม่หนุกเลยเอาเปิดหมดก่อนอ่ะ
แค่ปรากฏตัวเท่านั้นแหละ
ขอโทษนะคะแล้วฉันเกี่ยวอะไรคือฉันแค่เดินมาฉันก็โดน
เข้ามาในวงก็เท่ากับตาย
เหมือนแม่สนุกนะตอนเนี้ยแม่แม่น่าสนุกนะตอนเนี้ย
ก็ก็ยังถึงได้ถามว่าวันนี้พี่แอมเป็นอะไรเครียดอะไรมาหรือเปล่า
ทำเป็นแผล
เรียบร้อย
รัวได้ป่ะลุงอันนี้รัวรัว full auto ได้ไหม
เออ
จะยังมีคนไม่กลับบ้าน
คือมีน้ำ
full full auto ได้ไหม
เฮ้ยไม่โดนยิงไม่โดนนี่เออ
เหมือนแม่ซ้อมมาจากการ
นี่เอาพันเอาพันท้ายตบเข้าไป
เอาดาวปืนกระแทก
เอาพันท้าย
โอ้ยโดนโดนเอา
นักกระถินนักกระถิน
นะกระถินไม่ต้องพูด รู้รู้กันอยู่
ครูเย้หนูคือแล้ว
โอ้เด้นะแต่ระวังแด้นะ
โล่งละโล่งละ
ไปแยกย้ายแยกย้ายแยก
พวกเราแยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
เสร็จแล้วแยกย้ายแยกย้าย
อ๋อนี่คือสิ่งนี่คือสิ่งที่เราต้องการใช่ไหม
อะไรพวกเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะพวกเราพวกเราไม่ได้ทำอะไร
มึงอะขี้เกียจไปเคลียร์หัวที่สุดแล้ว
ครับ
ใช่แม่แน่หรอใช่พี่แยมนี่ไงเมื่อกี้แกพูดแล้ว พี่แยมไม่เปลี่ยนพี่แยมไม่ไปเปลี่ยนชุดหรอคะไปเปลี่ยนชุดไหม
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเปลี่ยนทำไมอ่ะ
ไม่เอาวันวันนี้เขาเขามีรับสภาใหม่อะลูกพี่ไง
อ๋อแม่
อ๋อเออ
พี่ไม่อยู่รอหรอ
ยังไม่กลับบ้านเลย
อ๋อมันต้องต้องเหมือน
ยาวๆ ยาว
เหมือนรีเฟก
อ๋อเหรอยาวๆใช่ไหมพี่พรุ่งนี้
ใช่ ไม่รู้จะได้มาหรือเปล่าเหอะ
อ๋อ
เขาติดธุระด่วนอ่ะ
อ๋อฮะพวกเราเออถ้าถ้าถ้าอย่างนี้พวกหนูพวกหนูทำทำตามที่พี่แยมพูดได้ใช่ไหมคือแบบเลิกแถวอย่างเงี้ยได้ได้หรือเปล่า เออ เออ
ต้องให้นายกเป็นคนสั่งนะ
อ๋อ เออใช่อ่ะพี่วิกแล้ว พี่วิก
ฮะอะไรเหรอ
อยู่ที่พี่วิกครับ
โน
เดด้าบ้าง
เรียบร้อย
พี่แยมพี่แทงพี่แทงพี่วิกเขาก็ไม่ตายครับพี่โดนโดน spoil แล้วหนึ่งโอเคนะ โอเคนะพี่ๆทุกคนไปะเราไปขับรถเล่นกันดีกว่า พี่แชท
กระเถิบหน่อยฮะ
ต้องมี
วันนี้อยู่กันเยอะ วันนี้อยู่กันเยอะถ่ายรูปใหม่ได้ไหม
มันต้องมีอันนี้
ได้ได้ได้
ไม่เคยมีรูปในสภาเลย
อุ้ยเมียผมยังอยู่ด้วยเหรอวันนี้ไม่น่าเชื่อจริง
ยังอยู่ครับ
ไหน
ไหนเมียเธอ
ๆ อยู่ในวอนะครับ
เธอมีเมียด้วยเหรอ
ใช่
เข้ามาทีไรบอกว่าโสดตลอดเลย แล้วก็จีบ
อ่ะเสร็จแล้ว
นั่นนั่น
ทุกคนได้ยืนอยู่ตรงกลางให้แล้วอ่ะจะถ่ายรูปก็ถ่าย พี่แอมอยู่ถ่ายรูปกับทุกคนด้วยนะ
ผมนึกว่าตรงกลางคือตรงผมซะอีก
ไม่พี่อเดสเขากล้องสวยไงก็ต้องให้เกียรติ
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับ
ทำไมเธอน่ารักจังเลยอะฮะ
ขอโทษครับขอโทษ
บอกขึ้นมาเดี๋ยวผมลงให้เดี๋ยวผมลงให้
เสือเข้ามาอ้อนเสือเข้ามาอุ้งเสือเข้ามาตกหัวใจ
ไม่ใช่ใช่บ้าง
ตีหน้า
อะไรเดียแป๊บนึงอะไรเดียขอ
หมอขึ้นมาเออพี่หมอ
ท่าก่อน
โอ้โหลูกกระสุนเฉียดหัวไปนิดนึง
เออใช่ไหมอูเวข้ากำลังพูดเลย
นี่ไงเห็นไหมเฉียดอีกรอบนึง
เต็มหัวไอ้จุงเลย หัวสั่นเลย
อืมไปอีกรอบนึง
ไหนอะเด็ดต้องลุกจะเด็ด
พี่หมอไม่เห็นพี่หมอเลยค่ะ
ตรงนี้ถึงหัวผมหรือเปล่า
แป๊บนึงแป๊บนึง
ตามพี่อยู่ข้างบนนะ
เนี่ยและยิงปืน
ไม่พี่ต้องกระโดดลงลงแล้วก็ขึ้นใหม่ครับ
เนี่ย
ลงลงขึ้นขึ้นลง
พี่พี่ปืนไม่ยืนข้างลูกชิ้นเหรอ
ลงลง ขึ้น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 ลงลง
เราเรานั่งเปล่าเพราะเราอยู่แถวหน้า
ได้นี่ไง นั่ง
ได้แล้ว
ขอขออนุญาตนะ
ยืนก็ได้
ขออนุญาต ไม่เห็นพี่ทะเบียนเลยครับ พี่ทะเบียนไปทางข้างหน้าหน่อย
ทะเบียนลุกขึ้นมา
เบียดจนแบบชนเขาไปนี่แล้วเนี่ย
ใช่หมด
ร่อนเห็นพี่
ทะเบียนอยู่หรือเปล่า
พี่อยู่ข้างล่างครับ
ไหนอะพี่
พี่อยู่ข้างล่างครับพี่อยู่ข้างล่างครับ
พี่ทะเบียนมาได้ขยับมาข้างหน้า
ไม่ไหนไหนพี่ทะเบียน
กระโดดขึ้นหน่อย อ่านี่พี่อยู่
อ๋อ พี่ทะเบียนอยู่ข้างเจ๊ตือนี่ไงกอดอยู่กอด
น้องใจร้อนเกินอะ
แต่ว่าตาเห็นไม่ตรงกัน
นั่งนั่งเลยท่าเก๊กท่าเท่ๆตาหนู
พี่พี่ทะเบียนพี่ยืนได้ไหม
ลุงวิกเปลี่ยนเสื้อสภาเร็วเปลี่ยนเสื้อสภาเร็ว
พี่วิกกับพี่แยมอ่ะพี่วิกกับพี่แยม
พี่วิกใส่เสื้อสภาเร็วสามสามแปดหกสามแปดหก
พี่วิก
พี่แยมต้อง
ทำ skin
พี่แยมข้างลูกชิ้นเลย
นี่เลย
ทำ skin ให้ย่าหนูหน่อย
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
เออ
พี่วิกทำ skin
ทำ skin ให้ย่าให้ให้พี่แยมหน่อยได้ไหม
ตัวเองก่อน
ผมเหยียบ
นี่นี่ชุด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 
นั่นแหละมันตะเกีย
สีส้มส้มสีส้มเอาสีส้มส้มไม่ไม่
นั่นแหละ
สี
สีส้มสีส้มสีส้ม
นี่ขยับมาใกล้
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่อะ
เลื่อน
ไม่มันอยู่นั่น
ค่อยกระดึบค่อยๆกระดึบ
มันโมเดลเดียวกัน
อ่าสุดยอด
นี่คือพี่ฮาเดสพี่ฮาเดสต้องถ่ายให้โดน
เย้โอ้ยเทียบภาพนี้ไม่เคยจะเห็นบ่อยๆนะครับ
ไม่เคยจะเห็นบ่อยๆ
เย้โคตรหาหายาก
ก็คิด
ไม่เอา
ไม่เคยจะเห็นบ่อย
ได้ครับผมว่าตรงนี้ได้
โอ้
อันนี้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 เจนไหนนะ เจนหนึ่งปะ
เจนหนึ่งเจนหนึ่ง
เจนก่อตั้ง
เจเนซิสครับ
เมลอนดาบอกใช่
เฮ้ยเจเนซิสเหรอ
ใช่เชฟพี่วิกเมลนะ
ไม่น่าล่ะชวนมายืนเป็นเพื่อน
ใช่ใช่
ก็คือดูใส่
ไม่ใส่ข้างในอะลุง
เสื้อใน ก็ไม่ใส่
อยู่นั่งเป็นเพื่อนหน่อยได้บ้าน้อง
คาร่า
เอานะ
แต่มันก็ดูสีดำดีนะ
ไม่แล้วพี่วิกก็คือเอ้ยอายุก็คือเท่ไปเปล่าเมื่อกี้ปืนจ้องจะเล็งตรงนั้นเหรอ
ทะเบียนยืนทะเบียน
สามสิบเอ็ดลงสามเอ็ดสามเอ็ดสามเอ็ด
เออ
เลื่อนไปเลย
ไม่สามารถที่จะถ่ายแบบว่าติดพื้นได้นะครับอายุม้าเห็นแค่เห็นแค่
ไม่พี่พี่โมโจทับ skin ใส่ชุดหน่อยค่ะพี่โมโจ
โมโจ
ล้อทั้งวันเลย
โอ้กูนั่งอยู่ก็มีแต่คนมา
เออนั่นแหละ
ใครอย่าชนกูนะ
อายุนั่ง
อยู่ข้างล่างปะถ้าได้ยืน
ก็เดี๋ยวมาอยู่ข้างล่างได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าต้องถ่ายข้างเห็นข้างหลังด้วย
ต้องถ่ายข้างเทิง
ต้องถ่ายให้เห็นตรงนี้ด้วย
เพราะว่าไออะไอไอเห็นนะไอ
ใครกดเคสเหรอ
หมอวิ่งมาสภา
อยู่นี่อ้าวแล้วใครกดเคสเหรอ
อ้าว
พี่อาร์มพี่อาร์มเปลี่ยนชุดไหมครับ
จะได้อย่างน้อง
อ่ะ
ไม่อีตือก็ไอยูนี่แหละตอนนี้คุณลุ้นอ่ะ
ตอนแรกกูอยู่ดีๆแล้วแล้วก็
เอาเอาสรุปว่าท่านี้เหรอ
อายุนั่ง
ไม่นั่งแล้วเหรอ
นั่งอ่ะ
กูเหนื่อย
อ่ะอ่ะ
พี่แอมเปลี่ยน
อายุต้องนั่งอ่ะต้องนั่งอ่ะ
ส่งส่งส่งให้เลย
อ่ะ
ส่งให้เลย
ส่งให้เลยพี่บิ๊กไม่ต้องถามแล้ว
อ่ะโอเคยัง
อ่ะ
อ่ะแล้วหน้ากระบังหน้าอืม
อ่ะเอาไง
แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีในสภา
อ่ะอ่ะเรียบร้อยเอาใหม่อ่ะ
อ่าผู้หญิงผู้หญิง
แม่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 เปลี่ยนเสื้อแบบนึง
เบอร์อะไรคะ
สามร้อยกว่า
เจตือขอขอโทษทีนะครับเจเจตือเปลี่ยนชุดเสร็จเลี้ยงครับนานจังเลยทนไม่ไหว นานจังเลยอ่ะ
อ้าวร่อนจะว่าไม่แย่
ไปไป
ครับไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆเลย
ไปสุด
ไปอีกไปอีกเลย
หลังๆเลยค่ะ
ชุดกระโปรงผู้หญิง
ประมาณสี่ร้อยประมาณสี่ร้อย
เสื้อควายมันนะคะ
สี่ร้อยเลยครับพี่อา
เวต้องไป
สี่ร้อยสี่ร้อย
บ่อยแน่เลยรู้ด้วย
ไม่ผมเพิ่งพาเมียผมไปเปลี่ยนครับ
นี่พี่แยมนานๆทีจะใส่ทุกคน
พาใครไป
พี่พี่แยมครับเมื่อกี้พี่เลยเลยค่ะกับหลังกับหลังค่ะ
ไม่พี่
กับหลัง
กลับไปนิดนึงอีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึง
ไม่บอก
พี่แยมจะใส่แบบผู้หญิง
เอากับหลังไม่แยมหมุนตัวเลยนะ
อันนี้เลยอันนี้เลยแล้วก็เลือกลายค่ะ
นานเจ็ดเรียบร้อยเลย
กางเกงหน่อยไหมให้เขาเปลี่ยนกางเกงหน่อยไหมถ้าพี่แยมจะใส่กางเกงขาสั้นเลขสิบสี่นะคะ
มันขาดอ่ะ
เปลี่ยนแขนสามครับแขน
แม่แม่รูปรูปถ่ายข้างหน้าข้างหลังไม่เห็นแม่
กางเกงอ่ะถ่ายก่อนไหมคะ
ยัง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 ตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยครับพี่เอาเลย
ตัวโบตัวโบ
สวยสวย
แล้วเขาเลื่อนไปเสร็จแล้วเขาบอกให้ใส่เลย
อ่านั่นแหละค่ะข้างในข้างใน
ข้างในใส่เสื้อ
หกสิบหกสิบหกค่ะ
อ่า
ข้างในคืออะไรอ่ะ
หกสิบหก
ทีเชิ้ตทีเชิ้ตแม่
ทีเชิ้ตหนึ่งครับ
ข้างในคือหกสิบหกแม่งงแล้วนะ
อะไร T-shirt เลขอะไรอ่ะหกสิบหก
หกสิบหกน่าจะหกสิบ
มันมีทีเชิ้ตหนึ่งกับทีเชิ้ตสองไง
อ๋อเป็ดก่อน
นาน
เยอะเนาะแขนเท่าไหร่พี่เดชแขนเท่าไหร่ว่าไป
แขนสามค่ะแขนสาม
อ่าแขนสามอ่าประมาณนี้
ตอนแรกแดดยังตกอยู่ตรงหัวผมอยู่นะตอนนี้แดดหายไปแล้ว
บุ้งบ่นอะไรเนี่ยฮะ
เปล่าครับเปล่า
บ้าตอนนี้มันตอนเช้านะเนี่ย
เฮ้ย
นี่เป็นไง
เมลอนอีตืออีตือเอารองเท้าเหยียบขา
แล้วพี่ทะเบียนก็คือจมไปเลยนะตอนนี้
ทะเบียนเมินด้วย
ฝากไว้หน่อย
เมลอนขยับขวาหน่อยเมลอนเมลอนเมลอนมันมันมีช่อง
ขวานี่หมายถึง
ใช่
นี่ใช่ไหม
นั่นแหละใช่
สภามีกี่ชุด
สามชุดครับ
เรื่อยๆแม่สล็อตเหลือสล็อตเหลือก็เติมเข้าไปเรื่อย
ๆเราเรา
รวย
ไม่ด่า
ขอขอขอโทษครับขอโทษครับ
อย่าขยับ
ๆมาแล้วเหรอ
อย่าขยับจะขยับต้องขยับทางไหนลูกชิ้นเหรอ
ยืนยืนทะเบียนยืน
ให้เขาขยับไปทางพี่ลูกชิ้น
เล่นชุด
แล้วออกทาง
พี่พี่พี่ทะเบียนถ้าพี่ทะเบียนจะลุกพี่ทะเบียนต้องฮึบตอนนี้เลยนะเอายัง
จะถ่ายยังอ่ะ
ได้แล้ว
พร้อมยัง
ลุกไหมลุกไหม
ทะเบียนลุกไหม
เดี๋ยวลุกให้เดี๋ยวหลบให้
อันนี้
ต้องหลบ
ไม่ต้องหลบเออโอเคโอเคนิ่ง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 
เออเก่งท่าเลยครับ
โอเค
บังหรือเปล่าโอ้นี่เหรอ
เด็กพี่โมโจ
ต้องถอดแหวนก่อนไหมหรือไม่เป็นไร
อยู่ข้างพี่คาร่าก็ได้
พี่หมอพี่หมอบอกว่าดูจนบุรีหมดไปสามซองอะ
เนี่ยมะเร็งปอดแดกไปข้างแล้วนะกู
ตอนตอนนี้เอวหนูอะไม่รู้จะหวานยังไงแล้วเนี่ยปวดมาก
หวานไม่หวานก็กินได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยแต่ว่าน่ากลัว
อั
นนี้เขินหรือว่า
พอเจอเสียง
เขินเขิน
เขิน
เขินนึกว่าโดนเหยียบตี
ไม่เขินแต่ว่าไม่อยากคิดดังไงเดี๋ยวห้อง
เสียงอีดอทเหรอ
ตกใจ
เสียงอีดอทเหรอ
เมื่อกี้เอามือปิดปากดอทไว้
วิววิว
เออไอ้ทะเบียนลุกขึ้นมาถ่ายด้วยกัน
เออมาถ่ายอยู่ข้างพี่อาร์ตี้ก็ได้ครับ
โดนแน่จะลุกไม่ลุก
พอยังคะพี่เดช
ถ้า
ได้เลย
ไปยืนตรงอาร์ตี้ได้นะ
ได้เลย
ไปยืนข้างๆอาร์ตี้ได้จะ
พระอาทิตย์ตกแล้วครับ
ไอ้ทะเบียนถ้าไม่ลุกขึ้นมาถ่าย
พี่หล่อคือเกงขา
ทะเบียนเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวเวลามันเลยทะเบียนเดี๋ยวเวลามันเลย
ลูกไป
คาราบอกจะหลับแล้ว
พระอาทิตย์ตกแล้ว
เออ
ไปเรื่อย
แล้ว
เอาไม่ลุกก็ไม่ลุกอ่ะถ่ายเลยถ่ายเลย
นี่แหละถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
ทะเบียนไม่ลุกขึ้นมาถ่ายมึงออกจากสภาไปเลย
เดี๋ยวนี้เหิมเกิมนะครับให้หนูขัดรองเท้าให้ทุกวัน
แฟดแฟดเปิดแฟดหน่อยครับเปิดแฟดหน่อยครับ
ไม่ไม่แล้วไฟมีดวงเดียวเหรอ
เอาเข้ามาเข้ามาใครใครใคร
เฮ้ยตะนุ่นตะนุ่นมาตะนุ่นมา
ขอ แสงเยอะกว่านี้ได้ไหมครับ
ตันเอ่อไอพี่นุ่นพี่นุ่นขึ้นข้างบนไหม
พี่ตากล้องยืนครับพี่ตากล้อง
อ่านั่นแหละข้างพี่ดากอน
รอพระอาทิตย์ขึ้นใหม่อีกรอบแล้วฮะตอนนี้
ที่เราอยู่กับใครครับ คุณอยู่กับนายกล่อนนะ คุณขออะไรคุณได้เดี๋ยวนั้นเลยเดินสว่าง
เขายกส่วนไหนของร่อนอ่ะ
เอาหันหน้ามาพี่พี่ตาหนูพี่ตาหนูหันหน้าดีๆพี่ตาหนูหันหน้าดี
ยกขา
สวยสัตว์
อุ้ย
โหเงาข้างหลัง
ยกขาเลยเหรอ
ยกขาเลยเหรอ
เพราะว่าเดินไม่ได้
สวย
เจ็บขา
นึกว่าวันพีช
ยกขาซ้ายหรือขาขวา
เมลอน
สองเลย
สองข้างเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือดำเงา
เมืองจะรีแล้ว
โอ้ว่ามึงจะ
เมืองจะรีแล้วแล้วก็ไม่รู้จะเปิดกี่โมงด้วย
โอ้บาราฟอเมลาเดโอ
ใช่เหรอ
วาดรูปดินี้วาดรูปดิ
ใช่ครับใช่ครับมันจะเป็นสี่สิบห้า
สิบห้าเป็น
เฮ้ยวาดรูปบันเทิงอยู่แล้วเหรอวาดรูปบันเทิงนะบันเทิงนะ
รูปอะไรล่ะ
ก็วาดไม่มีกู
วาดได้แต่ว่าไม่เอาแบบเมื่อวานอ่ะ
ถ่ายยังครับอันเนี้ยถ่ายยังครับ
ไม่เอาไม่เอาออยนะ
ไทยูไทยู
ไม่ใช่
อ่ะพอยัง
เมื่อวานมันต่อเรื่อง
ป๊อป
ไม่
เกิน
ป๊อปยิสป๊อปซิสช่วย
ไม่ฉันฉันไปกดดูอยู่นะ
รูปหนึ่ง
ลิ้น
รูปหนึ่ง
ลิ้นนี่คือทะลุกันสนั่นเลยนะ รูปที่วาดกันนะงง
เซนเซไงมันเป็นคนเริ่มวาดลามกไงจะแจ้งใบในเกมวาดรูปมันอยู่
แจ้งใหม่ในเกมวาดรูป
เขาลงรูปรัวดีเนาะเหมือนเหมือนเขาแบบ
มันทึบเลยนะ
เขาไม่อยากให้เห็นรูปเรา
เหมือนเขาแบบจะดันรูปเราขึ้นเลยครับเขาถ่ายคนนั้นรัวๆกันสี่คนเลยอะ
เออเขาดันไม่หยุดเลยอ่ะ
รอน
เขาพิมพ์ว่าลำคาญเปล่าพี่รอน
เออสักพักลำคาญ
คุณคุณนะอุ้ยไอ้ดัก
นี่สวยมากไปไล่แทงเลย
นั่นเห็นป่ะมึงดันแล้วมึงดันแล้ว
ไอ้เหี้ยค่ะแล้วเผาเนี่ย oh my god
อย่าไปยอมสภาเราเรามีกันกี่คนเรามีกันกี่คนเราลงคนละรูปเลยเราลงคนละรูปเลยไปก๊อปรูปพี่เดชข้างใน
ไหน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 
ฟัดฟัดนะฟัดนะ
ไอ้เหี้ยลงปุ๊บมาปั๊บลงปุ๊บมาปั๊บกูละเหลือเชื่อจริง
รูปตำรวจสวย
พร้อมยังพร้อมยังผมผมก๊อปมาแล้วผมก๊อปลิงก์มาแล้วก๊อปลิงก์มาแล้ว
ๆฝัดเหรอฝัดเหรอ
กูจะปัดแข่งอ่ะเอาดิกูจะปัดแข่งอ่ะเอาดิ
เดี๋ยวก็โดนโถม
มาพร้อมยัง
ที่สาธารณะ
อ๋อโทษทีโทษทีหยอกหยอก
นี่
มึงไม่หยอกมึงจะจริงมึงเตรียมลงแล้ว
ไม่ยอมไม่ยอม
ลำคาญ
เซนเซเซนเซเลสเลสคือเซนเซเลสคือเซนเซเลสคือเซนเซ
นี่คนนี้แม่งเลย
นี่มานี่โรงพยาบาลมาแล้วโรงพยาบาลมาแล้ว หมาโรงพยาบาลปาดแล้วเจอโรงพยาบาลปาด
โรโรงพยาบาลกูรู้สึกว่าฝัดจริง ไม่ได้เล่นด้วย โรงพยาบาลรัวเลย
สักพัก
ตำรวจ
ไปดู
อย่าล้ำกัน
ของพี่วิกแกของพี่วิกแกอย่าล้ำกัน
อย่าลำกัน
เออของพี่วิกอะ
เตนี่คือเสนะตัวปั้น
พาโบมาไหมครับพี่แอมบอกว่าน่าจะ
ให้ติดหายไปยังไงอ่ะ
พี่หลอกเป็นอะไรกันหนูวะเบาน้องอยู่นั่นแหละทั้งวันเลยวันเนี้ย
ขอโทษได้ไหมล่ะ
มาดูติ๊กต็อกมาลักษณะ
แต่จริง แต่จริงร่อนก็ไม่น่าเบานะ
เอาแล้วเบาน้องอ่ะ
จะเบาไม่เบาก็ลองถามเลย
แสงสวยมาก
อะ
โอ้ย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 
ซื้อกลับอีตื้อกลับอีตื้อกลับ
อุ้ยโคตรสวย
ไปก่อน
พี่แอมพี่แอมกับพี่
เงาข้างหลังอะผมชอบเงาหลังมากเลย
พี่แอมแป๊บนึงทุกคนแป๊บนึงนะ คือมันสวยมากพี่แอมคะพี่พี่แอมช่วยมาข้างหน้าได้ไหมกับกับพี่
ฝรั่ง
จริงๆมันสวยจริงๆมาได้ไหม
ฝรั่ง
พี่จ่องพี่จ่องกับพี่พี่จ่องกับพี่
ใช่ใช่พี่หยองกับพี่แอมครับเอ้ยพี่จ่องเล่าพี่
แม่
นำ
พี่หยองพี่หยองพี่หยองละ
พานำพา
พี่หยองครับผมหยองครับผม
เอ
หยองหยองก็ยิ้ม
อนั่นแหละ เอาเอามา
มายืนข้างเจตือก็ได้ค่ะพี่อาตีก็ได้
สวย
สวยมาก
ชอบเงาอ่ะ
ผมหาจุด
เงาข้างหลังอ่ะ
ผมหาจุดปล่อยแป๊บนึงนะ
สวยจังครับ
รักรักส่งข้างบนส่งข้างบน
คุณดำด่วน
ก็คือ
ขออนุญาต
ไม่ไม่ต้องต้องเออ ไม่ต้องไว้ข้างล่าง
กดลงนิดนึงต้องกดลงนิดนึงข้างล่างมันมืด
ขออนุญาต
ถ่ายเสร็จแล้วบอกนะคุณจะไปหาหมอมะเร็งปอดแดก
ขอขอโทษนะให้เดทลงไปข้างล่างได้ไหมแล้วว่าใครก็ได้ขึ้นมาอยู่แทนหน่อย
อันนี้รู้สึกวุ่นวายมากขอเปิดเพลงโอเดนางเพื่อเป็นการฮีลใจได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำแล้วก็ทำนะกูไปเล่นเกมอื่นรอละ
ป๊อป
เอ้ยอยากไปเปลี่ยนชุด
เออป๊อปซีกไหมป๊อปซีกไหม
เออป๊อปซีด้วย
ป๊อปซี
ถ่ายให้เสร็จก่อนได้ไหมอ๋อจะได้
เออเอาให้เสร็จก่อนเนี่ย
เล่นมิดอินกับหนูหน่อยได้ไหมมันสนุกมากๆเลย
เฮ้ยอยากเล่น
ฟอกกายฟอกกายฟรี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 
พี่แยม
ฟอกกายฟรี
ฟอกกายฟรีฟอกกายฟรี
ดันดัน
สตรีมฟอกกายฟรี
ดันหน่อย
คาร่าขึ้นมาเร็วคาร่าขึ้นมา
ใจ เพิ่งซื้อก่อนแล้วนั้น
ดัน
คาร่าต้องยกเลิกอี
คาร่าขึ้นมาก่อน
โมก่อน ต้องยกเลิกอีโมก่อน
ไม่ต้องโหลด
ได้ปะโอเค
เออ
การถ่ายรูปทำไมมันยากมันเย็นแบบนี้คะ
ภาพสวยแปดความ
แย่
ภาพสวยแปดความวุ่นวายสิบ
ดันไม่ไป
ไอ้อู้มึงหลบลูกกูดิ
พี่แคร่ายี่ผมขึ้นให้
มุมมองมุมมองที่หนึ่งอะค่ะ
นำนำพา
มุมมองที่หนึ่งมุมมองที่หนึ่งก็ได้
อย่าเดินมัน
หนูขึ้นมา
อย่าซุกกันเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
นี่มันกระโดดเลยวะงง
เออมันขึ้นไม่ได้
ไอ้ดิมันติดแขนอุ้มอะ
เออ
อ๋อติด
อ่ะอ่ะถ้าอย่างนั้น
เห็นไหม
ไม่ได้มันเติร์ดมันเติร์ดมันเติร์ด
เอางี้นะทุกคนอยู่กับพี่นะครับ เดี๋ยวเมลอนจะไปดันพี่แอมให้เองทุกคนเก่งค่าเลยเมลอน
ไม่ไม่ไม่คือคือมันพอแล้วไหม
ปื้พี่ปื๊ดพี่ปื๊ดกด spacebar ทีเดียวเนี่ย
หลาย รูปแล้วไหม
ไม่คือเขาถ่ายแล้วหรือยัง
เห็นไหมเนี่ยมันไม่ยาก
ไม่มันหลายรูปแล้วไหมพอแล้วไหม
คือเขาถ่ายแล้วหรือยัง
ไฟฉายจะหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เดินเดิน
ดักเออนั่นแหละดักตรงนั้น ตรงนั้น
โอเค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 
พี่แยมโพสนะคะพี่แยม
ตอนนี้คือศอกอีเตือแทงเข้าคอกูแล้วค่ะ ทะลุกระเดือกกูเรียบร้อย
มะเร็งแดกปอดกูแล้วค่ะ
Fall Guys มันแถมในอีเอ้ยมันแจกใน Epic หรือว่าแจก
ใช่
เอ้ย Epic
มันแจกใน Epic Fall Guys อ่ะ
โทษโทษผิดผิด Epic Epic
ดูเอาแล้วกันนะว่าใครควรขยับตรงไหนอ่ะ
ไปเป็นที่เรียบร้อย
เอาล่ะแล้วกูหาเสื้อกูไม่เจอแล้ว
พี่หนูหาให้พี่ได้มันจะเป็นเสื้อฮูดครับแบบนั้นเออแบบแบบเมื่อกี้ลองหาดูยังสีขาว
พี่หนูติดไหมอะ
สีขาวอ่ะ
เขาได้
ไม่ติดใช่ปะ
เสียเสื้อของเขาไปเป็นที่
ไม่โดนใช่ไหม
ติดครับเป็นสามชา
ร่อนมันเบาไปอ่ะมันไม่ได้ยินสะใจ
เฮ้ยเมื่อกี้
เออนี่แหละ
ได้แล้วได้แล้ว
เออ
อันนี้ไม่มีสี
ไม่ได้
ไปเลย
พี่ต้องหาเอาประมาณแถวๆนี้แหละครับไม่ใกล้ไม่ไกลนี่แหละเก่าๆอ่ะ
เชื่อเชื่อส
เนี่ยแหละอันนี้แหละรอเนี่ยอันนี้ใช่ใช่อีกอันนึงอีกอันนึงกลับไปอีกกลับไปอีกที่มันไม่ได้หลายลายอ่ะพี่ตัวเก่าๆอ่ะ
เยอะ
อันนี้แหละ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 เอออันนี้แหละ
มาแล้วมาแล้ว
ไง
โอ้เนี่ยนะสารวันแต่ว่า
เดี๋ยวน้ำด
ลองตีนเฮ้
ใจอาย
ก็จำท่าไม่ค่อยได้แล้วทีนี้
เชื่อมีไฟเทคด้วยโคตรเวอร์
เออมากับผัวมีตัวมีผัวมีผัวตน
อุ๊กอุ๊กร้องเอาอุ๊ก
เฮ้ยเอาปาร์ตี้ไอฟอสนี่เอ้ยปาร์ตี้หมูแพนด้านี่
ทำไมหรอ
อ๋อวันเกิดวันเกิด
อุ้ย happy birthday
เราเราคิดว่าเราจะประชุม
birthday ไหม
มันไม่ทันแต่งตัวแล้วดิเจ๊
ชุดนี้ไปเลย
เลยเหรอทางการ
ไม่แต่ว่าก็จะไป
ใช่ไปไหมครับ
ไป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  happy birthday
หรือเปล่า
ยูคิดว่าน่าจะมาหลังเที่ยงคืนแล้วครับ
เดี๋ยวเมล่าจะมอบ
ไปไปไปเขายังไม่กลับ
ทุกคนเดี๋ยวอยู่ไปพักแล้วนะคะไว้เจอกันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับขอบคุณทุก bit ทุก sub ขอบคุณทุกการ support ขอบคุณมากๆที่อยู่กันตั้งแต่ต้น stream ยันลงเฮ้ยของใครอ่ะ
โดนสิงโดนสิง
แม่แยมแม่แยมโดนสิง
โดนดีโดนดี
ขอโทษทีพี่มีปัญหาเล็กน้อยเลยต้องมาช้าหน่อย
จ้ะได้จ้ะ
แล้วหลัง
อยู่ตบอยู่ตบ
หลังรีเมืองมันมีอันนี้ใช่ไหมมีมีอัปเดตอะไรให้หน่อยฮะ
ใช่ครับเขาแกะเครื่องเปลี่ยน
แยมสวัสดีครับ
แยมเยิมอะไรเฮ้ย
โอเคเลยโอเคเลย
พี่แยมเล่นโลพี่แยมเล่นโลเดียวกับพวกฉันก็ไม่บอกนะ
เล่นเล่นโลเสียงใหญ่ ขอโทษขอโทษสภาทุกคนแล้วใครที่ stream อยู่พี่ขอโทษด้วยเพราะว่าพี่มีปัญหาที่เร่งด่วนที่ต้องไปต้องต้องไปคุย
ครับ
เข้าเข้าใจครับพี่
ไม่ซีครับไม่ซี
ขอโทษขอโทษขอโทษทุกคนแล้วก็ฝากไปขอโทษในแก๊งพี่ให้หน่อยเพราะว่าพี่ต้องพี่มีความจำเป็นต้องต้องนั่นแหละ แล้วตอนนี้พี่พี่เต็มถังพี่บอกเลย
ไม่เป็นไร
ผมพอทราบฮะผมพอทราบเลยครับว่าเต็มถังมา
เดี๋ยวพวกหนูก็จะไปตีน้อยกันค่ะ
หายใจแรงๆอย่างเงี้ยรู้เลย
ไปตีน้อยเหรอ
หนูไม่ได้รอนะครับหนูไม่ได้รอ
ตีน้อยที่ไหน
สวนเพลินค่ะไกลอยู่ไกลอยู่ไกลจาก
สวนเพลินตรงไหนวะ
มารีนนท์
นอนเถอะครับ นอนเถอะครับ นอนเถอะครับ
ครับพี่พี่นอน
พี่พี่ไม่นอนพี่จะ stream
โอเคโอเคครับ
stream อะไรก่อน
เดี๋ยว
ถ้าพี่ stream พวกหนูต้องอยู่ไหมเนี่ยหรือยังไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
stream ฟีฟ่า
ไปไปพักผ่อนเลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันกับ story นี้พี่ขอโทษทีขอโทษทีขอ
ไม่ได้รอครับไม่ได้รอครับ
อ่า
จริงๆนะ เดี๋ยวรู้สึกผิดไงทุกคนไปพักได้แล้วครับเดี๋ยวก็จะไปแล้ว Good night นะครับ